โอ้โหช่างเป็นเค้กที่งดงามจริงๆได้เวลาลองแล้วเฮ้ยใครโทรมาขัดจังหวะกันเนี่ย จังหวะนี้แหละเหมาะมากเห็นด้วยไหมมีอาเห็นด้วยอืมนี่มันน่าทึ่งจริงๆเลยดูที่ด้านในสิฉันชอบเค้กสายรุ้งมากๆมันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้แล้วความสุขที่แท้จริง เยลลี่และอมยิ้มก็สุดยอดมากฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อนเลย พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยทำแบบนี้ได้ยังไงกันโอ้ไม่ต้องห่วงนะเราเหลือให้เธอด้วยกินไหมพอกันทีถึงเวลาของ challenge โอ้ไม่นะซูเปอร์จุ๊บของฉันมันเล็กมากส่วนของฉันปกติ ต้องอย่างนี้สิฉันได้ใหญ่ที่สุดเลย เจ๋งอ่ะงั้นมาเริ่มกันที่มีอา ได้เลยแค่แป๊บเดียวปอกกระดาษห่อออกไปเจ๋ง ซุปเปอร์จุ๊บถึงจะเล็กแต่ก็หวานและก็อร่อยด้วยฉันชอบ โอ้ให้ตายเถอะหมดแล้วล่ะยังไม่ทันสนุกเลยทีนี้ก็ตาเธอแล้ว ไม่มีปัญหาฉันชอบซุปเปอร์จุ๊บโดยเฉพาะรสสตรอเบอรี่แบบนี้ นี่สาวๆดูนะว่าฉันทำอะไรได้ โอ้โหเธอเคี้ยวจุ๊บจุ๊บหมดทีเดียวเลยเจ๋งอะ ตาเธอลองแล้วในที่สุดมันใหญ่มากจนฉันไม่รู้จะเอาเข้าปากได้ยังไง แกะห่อออกก่อน เฮ้ยระวังด้วยสิไม่เห็นต้องโยนเลย โทษทีแต่ตลกดีนะ อืมต้องอย่างนี้สิฉันมีความสุขจังเลยสาวๆฉันโชคดีมากแต่ถ้าเรียนของใช้เวลานานเกินไป กัดก็ไม่ได้ด้วยอ่ะแต่ฉันมีไอเดียแล้วทุบให้แหลก อะไรกันเนี่ยมันไม่แตกเลย ดีนะที่ฉันมีค้อนและก็แว่นตานิรภัยมันต้องสำเร็จระวังนะ ทุบให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เฮ้ยเธอจะทำอะไรเนี่ยทำไมต้องทุบมันด้วยอ่ะ เพื่อที่ฉันจะกินได้สะดวกขึ้นไงล่ะ อืมมันทั้งหวานและก็อร่อยสุดยอดไปเลย ว้าว ขอเรากินด้วยนะ แน่นอนจัดการเลย ขอบคุณนะมีอาเธอใจกว้างมากๆอืมเจ๋งอ่ะ ขอของฉันขวดเล็กจิ๋ว ว้าวนี่สิของขวัญยูฮูโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันได้โค้กขวดใหญ่ยักษ์ฮ่าฮ่าดูขวดจิ๋วของเธอสิตลกจัง โค้กของฉันเล็กที่สุดแต่ว่าฉันได้กินก่อนนะเปิดฝา อ้ามอืมเจ๋งอ่ะ หมดแล้วเหรออะไรกัน ในนี้มีแค่หยดเดียวเองเธอต่อ ได้เลย
Yahoo!
อ้าม อืมเจลลี่แสนอร่อย หยุดกินไม่ได้จริงๆนี่คือเจลลี่ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย สุดยอด ฉันโชคดีจังเลยอะ เจลลี่หมดแล้วเหรอฉันกินเร็วมากเกินไป ดูเหมือนว่ามีเหลืออยู่ข้างใน โอ้ฉันเอานิ้วออกมาไม่ได้อะสาวๆช่วยด้วยนิ้วฉันติด ได้สิ เดี๋ยวฉันดึงนะ ต้องเอามันออกมาให้ได้ ดึง แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ อีกนิดเดียวจะได้แล้ว โอ้ อุ๊ย ร็อกซี่เธอเจ็บหรือเปล่า เออ ดูเหมือนฉันจะไม่เป็นไรนะ ทีนี้ก็มีอาแล้ว อย่างที่เธอพูด
What?
เออ อะไรกันเนี่ย เอาจะเรียกออกมายากกว่าที่คิดอีกอะทำยังไงดี สาวๆช่วยหน่อยสิ ได้เลย เราจะเท แล้วเธออ้าปากรับนะ
Awesome!
ว้าว แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว อืม อร่อยจังเลยอะบ้าไปแล้วนี่มันสุดยอดจริงๆ วิเศษที่สุดเลย พอแล้วล่ะขอบคุณนะ นี่มันเจ๋งมาก ฮะ เธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ เต็มหน้าเลย พิซซ่าเล็กนิดเดียว ส่วนฉันได้ถาดกลางและฉันพอใจมากๆ ดูนี่ก่อนสิ พิซซ่าถาดใหญ่ยักษ์ พวกเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม โอ้ ฉันเผลอตัวไปนิดหน่อยเลยเลยมีอา พิซซ่าชิ้นเล็กนิดเดียวเศร้าจัง ฉันโชคร้ายมาก หวังมันจะอร่อยนะ ก็ไม่เลว มีให้กินอีกสองสามชิ้น ดีจัง เออหมดแล้วอะฮะตลกจัง
Okay.
กินได้แล้ว ฉันต้องการทำพิซซ่าให้กลายเป็นชิ้นใหญ่ๆหนึ่งชิ้น หั่นด้วยมีดพิเศษในการตัดพิซซ่า
Yahoo!
คอยดูนะ มันต้องสุดยอดไปเลย
Amen.
แบบนี้กินได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วย อืม อร่อยมาก เจ๋งจัง เท่านี้ก็เรียบร้อย สุดยอดไปเลย ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วร็อกซี่ เย้ และพิซซ่าของฉันถูกตัดเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว จึงสามารถกินได้ด้วยมือ ดูสิว่าชีสก็ยืดยืด อืม อร่อยจังเลยอะฉันชอบพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี
Cool.
และสามารถกินแบบนี้ได้ตลอดไป
Awesome!
เจ๋งจัง อืม ฉันอยากกินมากขึ้นเรื่อยๆ
Cool.
เรียบร้อย นี่เป็นแค่ชิ้นแรกนะ ยังมีอีกตั้งหลายชิ้น ฉันจะกินชิ้นใหญ่ๆทั้งหมดทีเดียวได้ยังไง นี่เป็นไอเดียที่เจ๋งไปเลยเอามาซ้อนกัน วิเศษอะโอ้โหเธอฉลาดมากเลย เฮ้ย ฉันไม่คิดว่าฉันจะเบื่อกับการกินพิซซ่านะ ไม่ต้องห่วง เราต้องช่วยเธอ เราเข้าร็อกซี่เธอเก่งที่สุดสู้ๆ ขอบคุณนะสาวๆ เธอต้องกินให้หมด เร็วเข้า เร็วเข้า แล้วกว่านี้ แล้วเข้าเธอทำได้เหลือแค่นิดเดียวแล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว เก่งมาก เธอเก่งมาก เย้ เยี่ยม ขอบคุณนะเพื่อนๆ เฮ้ยฉันได้ช็อกโกแลตที่เล็กที่สุดเลย แล้วเธอได้อะไรกัน
Cool.
ของฉันธรรมดา โอ้โห ต้องอย่างนี้สิ ฉันได้ช็อกโกแลตที่ใหญ่ที่สุดเลย ฮะ ตลกจัง ฉันโชคไม่ดีอะแต่ฉันสามารถทำมันในครัวเล็กๆของฉันได้ แบบนี้แหละ ฉันต้องการหม้อ และฉันก็มีแล้วด้วย และจากนั้นก็นม เทใส่หม้อ เปิดไฟเพื่อละลายช็อกโกแลต และเพื่อที่จะดื่มมัน ฉันต้องการแก้ว ได้เวลาตักใส่แก้ว มันดูน่ากินมากๆ อืม นี่มันอร่อยจังเลยอะหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตามมีอา เริ่มเลย ได้ ฉันยินดีที่จะกินช็อกโกแลตของฉัน อืม นี่มันอร่อยมากๆ วิเศษไปเลยอะ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ๋ง อืม อร่อยจนต้องเลียนิ้ว ทีนี้ลุยเลยร็อกซี่ ได้เลย นี่สาวๆดูนะว่าฉันทำอะไรได้ ยาก นี่แน่ ฉันหาช็อกโกแลตเป็นแท่งๆเพื่อสร้างบ้านช็อกโกแลตไงล่ะ คอยดูนะ มันต้องสุดยอดแน่นอน เอามาต่อกันตรงนี้ แล้วก็ทำหลังคา แทนแทน ถึงเวลากิน
Cool.
ต้องอร่อยมากแน่ๆ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ช็อกโกแลตทั้งหวานและก็อร่อย อะไร ให้พวกเรากินด้วยนะ ก็ได้ เอาไปเลยเพื่อนสาว อืม เธอพูดถูกร็อกซี่ ช็อกโกแลตนี่สุดยอดไปเลย คุกกี้เล็กนิดเดียว ส่วนของฉันขนาดกลาง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อย่างเจ๋งอะฮะ เจ้าจิ๋ว ฉันมีคุกกี้ที่เล็กที่สุด แต่ว่าฉันได้นมแก้วใหญ่ที่สุด โอ้ไม่นะ โอริโอหล่นลงไปแล้ว เห็นหรือเปล่าอะทำยังไงดีดูเหมือนต้องดื่มนมให้หมด โอ้ไม่นะ อ๋อ น่าสงสารจัง เฮ้ย ฉันเปียกไปหมดเลย แต่ว่าเจอคุกกี้แล้ว มากินกัน อ้ำอืมวิเศษมาก นมทำให้คุกกี้นิ่มขึ้น แล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นด้วย สุดยอด หมดแล้ว ตาเธอ ฉันจะเริ่มจากไส้ครีม น่ากินจังเลย อืม มันทั้งหวานและก็สุดยอด
Cool.
ทีนี้ก็ประกบคุกกี้แล้วก็จุ่มนม ฉันมั่นใจวิธีนี้ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น ฮะ ฉันพูดถูก และจากนั้นก็ล้างปากด้วยนม ว้าว เจ๋งไปเลย ตาเธอแล้วมีอา ในที่สุด แต่ฉันเกรงว่าคุกกี้ของฉันมันไม่พอดีกับนมแก้วเล็กๆนะ ต้องคิดอะไรสักอย่าง
Okay.
ถ้าอย่างนั้นก็ราดนมลงไปเลย ฮะ เจ๋งมาก ทีนี้ก็มาลองไส้ครีมกัน เห็นว่าร็อกซี่ชื่นชมมันมากๆ ฉันเห็นด้วยนี่มันสุดยอดไปเลย อืม อร่อยมากๆ
Cool.
มาถึงส่วนที่สนุกที่สุด ได้เวลาลองคุกกี้เต็มๆคำ ว้าว นี่มันบ้าไปแล้ว เจ๋งจัง แล้วถ้าฉันกัดไปรอบๆล่ะ มันทั้งเร็วกว่าและก็สนุกกว่าด้วย นี่เป็นคุกกี้ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย เจ๋งสุดๆ มันทั้งหอมและก็นุ่ม ฉันให้สิบเต็มสิบไปเลย มีอาโชคดีมาก เราก็อยากกินเหมือนกัน ฉันกินหมดแล้วล่ะ เมื่อกี้มันเจ๋งมาก เย้